สวัสดีค่ะ โอนะคะวันนี้นะคะโอจะมาทำรีวิวสกินแคร์นะคะที่โอใช้อยู่ปัจจุบัน ก็คือสภาพหน้าโอเนี่ยเป็นสภาพหน้าผิวมันถึงผิวมันมาก แล้วก็ เเป็นสิวง่าย เป็นสิวง่าย หน้ามัน คือจะเป็นทุกปัญหาผิวเลย ก็คือแล้วก็ แพ้ยาสีฟัน ผิวแพ้ง่าย รอบดวงตาคล้ำ อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วก็สิ่งที่โอใช้มารู้สึกว่าช่วงเนี้ย มีคนทักว่าหน้าดีขึ้น เออโอก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าตอนนี้โอใช้สกินแคร์ตัวไหนอยู่นะคะ ก็มาเริ่มดูตั้งแต่ตัว โฟมล้างหน้ากันเลย โฟมล้างหน้าโอใช้ของ Laneige ค่ะ Active Water Cleanser นะคะ โอไม่ได้ใช้ Laneige ตัวเดียว อันนี้จะใช้สำหรับวันที่ โอแต่งหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาทั่วไปโอจะใช้โฟมล้างหน้าของ Smooth E ค่ะ ตัว Smooth E ที่โฟมไม่มีฟองตัวนั้นเลยที่เป็นหลอดสีเขียวๆ อ่า ตัว ตัวนั้นก็จะใช้ทุกวันเป็นปกติ แต่ตัวนี้ถ้าเกิด วันไหนแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะใช้ตัวเนี้ยในการล้างหน้า ต่อมาพอพูดถึงโฟมแล้วก็จะมาพูดถึงตัวสครับหน้า สครับหน้าใช้อันนี้ค่ะ Skin Food Skin Food Black Sugar Wash Off นั่นเอง ทุกคนอาจจะรู้จักดี เพราะตัวนี้มันเป็นเหมือนสครับน้ำตาลค่ะ ของ Skin Food นั่นเอง คือ มันใช้ดีจริงๆนะ โอใช้มาทั้งหมดสามกระปุกละ ก็มันรู้สึกว่าหน้ามันสะอาดขึ้น แล้วก็ โอก็เอาสครับปากไปด้วยเลยในตัว เพราะมันเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ มันมันรู้สึกหน้าสะอาดขึ้นแล้วก็โอเค มันมันใช้ แล้วก็ราคาไม่แพง เจ็ดพันเจ็ดร้อยวอนนี่ โอฝากเพื่อนซื้อตลอด หรือไม่เวลาเอาไปโอก็จะซื้อกลับมาตลอด จะมีอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจที่โอซื้อมาคือสูตรที่เป็นสตรอเบอรี่อะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่โอใช้ตัว Black Sugar นี่มากกว่า แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นเอามาเอาตัวล้างหน้าก่อนละกัน อันนี้เป็นบีเฟต้าขนาดเล็กค่ะ นี่เป็นสูตรน้ำ เพราะว่าส่วนใหญ่โอไม่ค่อยได้แต่งหน้า โอก็เลยไม่ได้ซื้อ เอ่อตัว เอ่อ cleansing lotion ล้างหน้ามา ก็ใช้ตัวเนี้ยในการเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าหลังจากที่เช็ดตัว remover เสร็จแล้ว แล้วก็เช็ดตัวเนี้ยเช็ดหน้าอีกทีแล้วค่อยไปล้างหน้าด้วยโฟม ของ บีเฟต้า อันนี้เป็นสีเขียวนะคะสำหรับ ผิวผสมถึงผิวมันนั่นเอง เอ่อโลชั่น น้ำเช็ดเครื่องสำอางทำความสะอาดผิวหน้ากระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ตัว remover โอใช้ โอใช้ทั้งสองตัว โอใช้ของ Maybelline อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ของ อี ทู ดี ค่ะ อี ทู ดี House มีโอใช้ไซส์จริงด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นไซส์ทดลองเวลาออกไปไหนเราก็จะพกไซส์ทดลองตัวนี้ไป มันพกง่าย ใช้สำหรับ เอ่อ เป็น remover คิ้วกับปาก แล้วก็พวกขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลุดง่ายแล้วก็ใช้ดีนะ ในราคาไม่แพงด้วย ประมาณ สองร้อย กว่าบาท หรือ ร้อย กว่าบาทนี่แหละ เออ แล้วก็ ต่อมา โทนเนอร์นะคะ ตัวโทนเนอร์เนี่ย โอไม่ได้ใช้ประจำ เพราะว่าโอไม่ค่อยชอบใช้โทนเนอร์เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโทนเนอร์ที่โอใช้ โอจะใช้ของนี้ค่ะ รู้สึกเห็นไหมคะ มันไม่ลดลงไปเลย คือสองเดือนแล้ว อ่า อันนี้เป็นของ Smooth E ค่ะ เป็นโทนเนอร์ whitening เพราะว่าโอถูกกับ Smooth E โอก็เลยส่วนใหญ่จะซื้อพวกครีม พวกโฟมอะไรเงี้ยของ Smooth E มาใช้ แล้วตัวนี้ก็เป็นโทนเนอร์ที่ออกมาใหม่ ก็เลยลองใช้ ดู มันก็โอเคนะคะในระดับหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะลองกับผิวหน้าที่บอบบางหรือแพ้ง่าย แต่บางคนอาจจะแพ้ Smooth E ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้โอซื้อมาราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ลองใช้ดู แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ที่โอจะพูดถึงก็คือตัว เซรั่มนั่นเอง เซรั่มที่โอใช้ พอล้างหน้าเสร็จเช็ดโทนเนอร์ปุ๊บ อะไรเงี้ย โอใช้ตัวนี้ค่ะ Dior Snow เป็นขนาด tester ค่ะ เป็นเซรั่มสำหรับหน้าขาว พี่ที่เขาขายเขาบอกว่าให้ใช้โบะเซรั่มไปเยอะ เพื่อให้หน้าผิวหน้าขาว มันเป็นตัวเซรั่ม หน้าก็จะไม่มันมากเหมือนการใช้ครีม คนที่หน้ามัน จากที่โออ่านมานะคะ เขาให้ใช้โลชั่นหรือเซรั่มมากกว่าการใช้เนื้อครีมข้นๆ โอก็เลยซื้อลองซื้อตัวนี้มาใช้ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โอว่ามันโอเคเลยเนี่ย หมดแล้ว แต่ว่าจะไปซื้อมาใช้ อีก แล้วก็โอใช้เวลาครั้งนึงใช้ที่สองปั๊ม ขวดเนี้ยโอใช้ประมาณเดือนหนึ่ง มันก็คุ้มนะ สำหรับคนที่ใช้ครีมหลายตัว ไม่ได้ใช้ตัวเดียวทุกๆวันนะคะ เราควรจะผลัดเปลี่ยนครีมทุกสามเดือนเหมือนกันเปลี่ยนแปรงสีฟันอะไรเงี้ย เพื่อให้ผิวหน้าไม่ได้ปรับสภาพกับครีมตัวนั้นๆ ถ้าเกิดเราใช้ตัวเดิมๆซ้ำๆ มันก็ไม่มีการพัฒนาครีมสักเท่าไหร่ อ่า ต่อมาพอโอใช้ตัวนั้นเสร็จแล้วเนี่ย โอก็จะใช้ตัว Laneige ค่ะ White Plus Renew White Plus Renew เห็นไหม Laneige White Plus Renew Emulsion นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเนื้อครีม เนื้อครีม เนื้อครีม ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะ เต็มขวดเลยอะ เป็นเนื้อครีมแบบ ครีมอะ มีกลิ่นนิดหน่อย นะ เป็น Emulsion ค่ะ แล้วก็ทาต่อจากเซรั่มเมื่อกี้เลย เสร็จแล้วโอก็จะตามด้วย กันแดดเลย กันแดดใช้ของ Lancôme Lancôme กับตัวนี้ มันมีขนาดจริงนะ ขนาดใหญ่ แต่ว่าโอเลือกหยิบขนาดทดลองมาให้ดูกัน อันนี้เป็นตัว Lancôme ค่ะ Lancôme เอ่อ ยู วี Expert เอ็กซ์ แอล X เอ็กซ์ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก หรือไม่ก็บางวันก็ใช้ตัว Aqua Biore Aqua เวลาที่จะไปเจอแดดแล้วแบบกลัวหน้ามันก็ใช้ Aqua เพราะมันเป็นเนื้อเจล ส่วนอันเนี้ยสำหรับหน้าแน่นโอจะใช้ตัวลังโคม เพราะมันเป็นเนื้อครีม มาหน้ามันจะก็จะขาวกระจ่างใสไปด้วยในตัวนะคะ สองตัวนี้ แล้วก็เอ่อใต้ตา ใต้ตาใช้ของ Dior ค่ะ Christian Dior เอ่อ มันเป็นตัว Eye Cream ซึ่งเป็นตัวทดลองนะคะ นี่ขนาดทดลอง ซื้อมาในราคาสามร้อยถ้าจำไม่ผิด โอใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆสำหรับโอโอถือว่ามันคุ้ม เพราะว่าโอคงโอซื้อครีมหลายอย่างมากอะก็เลยจะซื้อขนาดจริงมาใช้แล้วโอก็ใช้ไม่หมด โอก็เลยเออขนาดทดลองนี่แหละ เพียงพอสำหรับเราแล้วก็มีแล้วก็ซื้อมาใช้ใหม่สำหรับโอนะคะ ใช้ดี คือใต้ตาโอเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว ใต้ตามันจะคล้ำง่าย คือนอนน้อยนิดเดียวก็จะคล้ำเลย โอก็ถามพี่เขาว่าเอาแบบใต้ตาดีๆเลยค่ะอะไรเงี้ยคือใช้มาหลายตัวทั้งชิเชโดเอยทั้งลังโคมที่เป็นตัวเจลเอยก็ใช้ ก็เลยมาลองตัวนี้ มันก็โอเคขึ้น เป็นเนื้อครีมข้นๆเลยล่ะ ดูให้ดูข้างใน เนื้อครีมข้นๆ จะหมดแล้ว จะหมดแล้วจะซื้อใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ตัวแต้มจุดด่างดำของโอ โอใช้ตัว Smooth E ค่ะ โอคิดว่าโอเคเลยนะสำหรับโอ มัน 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 มันโอเคสำหรับโอ แต่ไม่รู้คนอื่นว่ามันโอเคไหม แต่สำหรับ Smooth E โอใช้แล้วว่าจุดดำๆโอจางลงเร็วด้วย โอจะใช้ตอนคืนค่ะ ก็โปะไปตามจุดที่ต้องการเลย เอาเน้นๆ แต่โอไม่ทาทั่วหน้านะคะตัวนี้ Smooth E แล้วก็อีกตัวหนึ่งผงหอมศรีจันทร์เขาบอกใช้ดีอ่ะ มันมีสองสูตรแล้วนะ อันนี้คือสูตรหน้าหนึ่งคูณสอง ซื้อมาในราคาห้าสิบเก้าบาท ผสม โอ อันนี้โอจะใช้สองวันครั้ง ผสมน้ำ แล้วก็ เอ่อ ผสมน้ำ แล้วก็ทาหน้า ทาครีมทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็เหมือนทำเป็น sleeping mask เลยก่อนนอน ตื่นมาตอนเช้าหน้าจะรู้สึกว่าหน้ามันไม่มันทั้งวัน หน้ามันจะเนียนขึ้น หน้าจะผ่องขึ้น ใช้ดีจริงๆ ถ้าเกิดบางคนเนี่ยลองเอาไปผสมกับน้ำแร่ หรือว่าตัว เอ่อ เนื้อเจลดีๆ หรือว่าไปผสมกับ sleeping mask เนี่ย เอาว่าน่าจะโอเคนะ น่าจะเนียนเลยล่ะ เข้าเสร็จโอเค แล้วก็ลิปค่ะ ลิปมันที่โอใช้ติดกระเป๋าช่วงนี้ก็คือยูซาลีน เป็นลิปไม่มีสี เพราะโอเป็นคนปากคล้ำ จากเนื่องจากเนื่องจากการแพ้ยาสีฟันอย่างรุนแรง ปากจะไหม้ขอบปากจะลอกตลอดเวลา เออเดือนหนึ่งโอใช้ลิปมันเนี่ยเดือนละแท่งเลย บางครั้งอาจจะใช้แบบ เดือนหนึ่งสองแท่งอะคือต้องทาออกมานอกขอบปากตลอดเวลา คือก็แบบไปหาหมอหมอก็จะให้ เอ่อเจลล้างปากทำความสะอาด ยาสีฟันสมุนไพร แต่บางทีเราก็รู้สึกว่าการใช้ยาสีฟันสมุนไพรมันไม่สะอาดสำหรับเราเนาะ เออโอก็แอบใช้ยาสีฟันทั่วไปบ้าง แต่ว่ายาสีฟันเด็กเนี้ยอันเนี้ยน่าจะใช้ได้ ปากก็เริ่มดีขึ้นค่ะ แต่ว่าโอใช้ตัวแม่เรียบผสมด้วยตอนคืน ก็คือทาแม่เรียบโปะไปเลยตอนคืน สครับด้วยตัวสครับน้ำตาลเมื่อกี้ด้วยนะคะ ก็ผสมกันแล้วทาเนี้ยทั้งวัน ให้ปากมันชุ่มชื่น กินน้ำเยอะๆ ทั้งสุขภาพปากสุขภาพเราก็จะดีขึ้น อ่า ผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่ไหมคะ ก็โอก็พยายามหาอะไรมา ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วสำหรับสกินแคร์ที่โอใช้อยู่ตอนนี้นะคะ โอรู้สึกว่ามันใช่สำหรับโอ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้กัน หรือว่าลองซื้อมาใช้กัน ก็ทดลองดูนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ